บ่ได้ ซื้อแต่ 303 304 305 แต่ขายแยงนี่ เขาก็เลยเอานำแต่ 10 บาทเท่านั้น
แล้วบาดนี้อยากได้เมือบ้าน เดี๋ยวไปกิน เอาไปฝาก
คันได้แฮงฟ้าวขาย ฟ้าวเมือหามาใหม่
เจ้าก็ฟ้าวขายแล้วครับ เมือแล้วก็ไปหามาใหม่ก็ได้
แม่น มันบ่แซ่บ คันขายได้แฮงฟ้าวขายเด้อ
กันแล้ว อ้าว แต่มันบ่ให้
แม่น
กิโลจักบาทแม่ หนังบ่
บ่หนัง
แท้อยู่บ่
แต่ว่าหนังหลาย
โอ้ เจ้าสบาย เบิ่งไปหยังมันอ่อนๆ อยู่ตัว
ใช่ล่ะ เห็ดเฟืองสดบ่ทางนั้น เขียดอีโม่สดบ่ พุ่นไปเบิ่งไม้กวาดสดๆ พุ่น มาสิขาย มาสิขายของตัวที่ใหญ่ โลนึง
9 บาท
ไม้กวาดก็มี
ไม่บอกหรอก มันแถมบอก
ไม้กวาดงามๆ ด้ามจักบาทครับไม้กวาด
9 บาท
ด้ามละ 20 หรือว่า 20 บาทนะครับ ให้เพิ่น 20 เพิ่นก็เอา เอาทั้งพี่เด้อพี่น้องเด้อ ดอกกระเจียวก็มีครับ เห็ดเฟืองก็สดๆ
เออ เบิดแล้วนะ
เราขายจนสิเบิดแล้ว เขียดโม่ก็สดเด้อครับ จักบาทนี่ครับ โอ้ 100 ให้แถม แถมผะแยงพร้อมว่าซั่น ดอกกระเจียวซอยยายครับ ยายมันดอกกระเจียว 20 บาท หรือว่า 20 เนาะ
เอา
ซอยยายแล้วครับ ดอกกระเจียว
ดอกว่าว่า
ดอกยังบ่ทันมีผู้แนวแกงใส่อยู่ หาแนวแกงใส่กัน จีนูนถุงใหญ่ถุงจักบาทครับ
400 จ้า
ผู้หันเพิ่นว่า 35 อันนี้ 400 ก่อนส่วนในจีนูนนี่แหละ
จีนูนไข่นะ
เนี่ยครับ เริ่มไข่แล้วเนาะ ไป ย่างไปอีกก่อน น้องนาไปเก็บเอง
เออ ไปเก็บเองเด้อ
โอ้ จักแม่นบ่แม่นดอก บ่แม่นดอก
ข้อยนี่แหละไปเก็บ ว่าเมื่อหน้า คนนั้นกิน 50
พริก
พริก 20 บาท พริก 20 บาท เห็ดด้าแมว 40 บาท สามถุง 100
นั่น
สามถุง 100 แม่ เห็ดด้าแมว
ตัวล้างแล้วนี่เป็นหยัง
พริก 20 บาทได้ไหมเด้อ